เฮ็ดหยังละแม่มื้อนี่ ฮะ มาดูแม่ทำอะไรครับ ปอกอิหยัง ผักอีลำ แกงใส่ปลาบ่ โอ้มีรถแข่งด้วย
นี่บักกะเดนก็มามาเอาเฮีย
แนวซีดเบ็ดบ่ โอ้แนวซีดเบ็ดครับ มาเก็บไว้หลายวันแล้วไม่มาเอามาสักที
โอ้ยของเหลวนี่ล่ะ
ของเล่นยังล่ะ
นี่ฮะ ปืนน้ำ ปืนบ่อน้ำ
ว้ายของโบราณ
มันห่าง
ศาลาเก่าที่บ้านครับ หลายปีแล้ว
นี่ดีเล็กคือบ่เห็นคือตาบ่เบิ่งคือถามหา บ่มีตา
เล็กเอียง
นี่แนวต่อหยกเผา
โอ้
ตาบอดอย่าบอกหัวบอดเด้อ มันให้แต่คน ตายตายตาย เอาน้ำมากินแน่ลูกเนาะ นี่หลายอย่าง เอาน้ำมาให้กินแน่
เผาแกบครับเผาถ่านใช้แกบเผา พ่อเป็นคนเผาครับ ไม้ก็ไม้แถว
น้ำเย็นไม่กินขวดแน่
หัวไร่ปลายนาครับไม้
ขนมหมดแล้วบ่เอามาให้สันแน่นะ หมดแล้วซื้อขนมน่ะ แอปเปิ้ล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 เอามาให้กินแน่แอปเปิ้ลน่ะ เปิ้ลมาให้สัน เออ เอ้ย
อิหยังลูก
เอาปากกาเปิ้ลมากินแน่
แอปเปิลใส่
เขาเปิ้นอยู่ในหันเขาก็ซื้อมาอยู่เดียว เขาก็ซื้อมาอยู่เดียวเมื่อวานนี่ เอาเปิ้นมากินแน่เอาอันนี้เอาเอาอีเพิ่ง
อ้าว
ใส่ตู้เย็น
อ้าวน้ำเย็นๆ
เอาแอปเปิ้ลไม่กินแน่
เอาแอปเปิลมาหน่อยเด้อลูก แอปเปิลมานำ วิถีอีสานบ้านๆครับ อยู่แบบ
ถ่ายเอาไก่หน่อย
ท้องไร่ท้องนาใส่ไก่หน่อย
เห็นบ่นั่นน้อยๆหัวหลอนๆ
โอ้ยมีหอดไก่หน่อยดกคักมึง ไหนล่ะ
ถ่ายเอาไก่หน่อย
อีสานบ้านเฮา
ไก่หน่อยงามกว่าตัวเดียวเพียบเพียบ
อากาศก็กำลังพอดีครับไม่ร้อนไม่หนาวครับ แดดออก แต่ก็ไม่ร้อนมากครับ
โอ้ยผิวไฟไป
ร่มรื่น
ไปใส่ลูกไก่หยิบ
เอาเราก็สิไปเลี้ยงงัวตัว
เอ้ยมาเลี้ยงวัวเนาะ เขาคนแล้วเขาล็อก
เลี้ยงงัวเมื่อนี่ อยู่ในตู้เย็นลูก
เอา บ่เห็นบ่เห็น
เอาซื้อมาแต่ตอนไหน
บ้าน ไม่มีท่านผู้ใดกิน
อ้าวอ้าวอ้าว
บ้านอีห่า
ขึ้นมายังไงหลง หมาแสนรู้ครับ
นี่นี่นี่
เจ้าหลง มาอยู่กับผมนานแล้วครับ อยู่หลายปีแล้ว ได้น้ำอ้อย
น้ำอ้อยอยู่ใส่อยู่ เออก็กินได้ละน้ำอ้อยอยู่หั่นบักกะป่นมันคือสิบ่มีผู้ใดเอาใส่อะคือบ่หาอยู่โต๊ะน่ะ
ยงแย่สวัสดี สวัสดี
เอาอีนี่ขึ้นมาล่ะเห็นบ่
สวัสดี บ่าวนี่ขึ้นมาได้ว่าละบ่าวนี่ ไอ้บ่าวนี่หมามันถูกรถชนครับ เหยียบขาหลังสองข้างเป็นมีบาดแผลสองข้าง นึกว่าขามันจะหักมันไม่หัก ขึ้นได้วะล่ะ บ่ต้องขึ้นมาดอก
ก็จะขึ้นมาเนาะ
ฮีลง
นอนนอนเมื่อยนอน
ขึ้นมาเฮ็ดหยัง ขึ้นมาเฮ็ดหยัง หึ
เออ
ขึ้นบันไดไม่ได้ครับมันเจ็บขา แผลอยู่แถวก้นมันครับ
ตายแล้วตายแล้ว
โดนขี้ดินอั้น
ร้อนร้อน อยู่ดิบ่ะ
เขียวทานบ่เผาทาน
มันลมมาแล้วมัน เรื่องกัน
เอ้า แม่นอนแล้ว คือนอนบ้านนี่
นอนตัวเมื่อย
<laughs>
เฮ็ดเวียกหลายก็เมื่อยก็นอนตัว
บอกพักกิลำนอนละบ้านนี่ นู่นครับ
บ่ได้
พ่อ
บ่ได้ปัวทั่วดิน บ่ได้ปัวทั่วดิน
คนขี้ดินอยู่พุ่นครับ เตรียมเทพื้นคอนกรีต
เอาหมาขึ้นมา มา
ไอ้บ้านี่
มึงได้ปวดนี่ไม่ยังขึ้นได้อยู่
ก็จะขึ้นมาได้ อิหยังล่ะ
ขึ้นมาซื้อมาเบิ่งขวกขึ้นจอ
บวกบ่ เอาขึ้นมาให้มันได้
เออ
สวัสดี สวัสดีอ่า สวัสดี ลองสวัสดี ลองสวัสดี อันเธอขึ้นมาแล้วเธอสิลงได้บ่ล่ะบัดนี้เธอเจ็บขา
พี่ก็มองมองโอ้เก่งเก่ง
ดูขาครับขาเป็นแผลครับ
เออขึ้นมาอีกละ
น่าสงสารมากเลย บ่าวนี่เอ้ย
เอาผู้ใดห้อง เว็บมาซื้อหยังก็ แม่นไปสิแตกเราอยู่น้ำเขา ที่ไปลวกนั่น
นั่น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 
มันเป็นหยังก็อย่างอีห่าดิ
กัดน้องให้ยังล่ะ
ไม่ ไปแม่นี้มึงอ่ะ ไอ้ด้า
สิกัดน้องให้ยัง
อีหลง เหมืองเส เอาอยู่บ่ เอาบ่เอาบ่เอาบ่ดิเอาบ่ดิเส เหรอ เศร้าอยู่ว่าเนาะ
ไอ้ยัย ไอ้ยัย
ยังเจ็บขายังสิสวบมันอยู่
อืม
เฮ้ย หามึง
ไอ้ยัย ไอ้ยัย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 
ขามันเริ่มสองหมอง
แม่นบาดสองหม่อง
ก็ตุ๋ยสองหมอง
ก็ต่อยก็แข้ง
ว่าเอาใส่ไว้ยา เอายาใส่ในไม่ยาดีที่โอ้ยา
ใส่ยาแดงแล้ว
นั่นล่ะคือบ่โม่อีกเมื่อกี้อยู่ ยาเลี้ยงก็บ่แม่นมีอยู่ บ้านนั้นว่าจ้าปากกระไดนะ คือเป็นผู้เจ้า ก้อยก้อยกุ้งกับก้อย ก้อยจะเสร็จที่แตกไปหมด แย่อยู่ ก็มาหากินกินเลย ก้อยกินเป็น